ตาต้าพลบุญครับ
วันนี้เจอกับเพชรช่องจอมนะ
ครับ
จริงๆไอ้มวยรอบเขาตาไอ้ตาต้าเล็กนี่ คู่ชกมามาแทนไหม
ใช่ครับมาแทนครับ
จริงๆเราต้องชกกับใคร
ชกกับปัดดาครับ
อ๋อเขาน่าจะป่วยแล้วเนี่ยถอนไว้
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นเห็นพี่เขาไม่เป็นช่องจอมนี่เขาเป็นมวยยังไง
ได้เตะขาต่อยหมัดครับ
แต่ร้อยยี่สิบเอ็ดของเรานี่ก็คือเวทนี่คือมวยรอบต้องเวทนี้นะ
ไม่ครับมวยรอบเวทร้อยสิบแปดครับ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างมาเมื่อเช้า
ก็มาขาดนิดหน่อยครับ
ก็มาไล่ๆกันนะนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่พลบุญเลยไหม
ใช่ครับ
ขอนแก่นนะนะ
ใช่ครับ
ซ้อมมากี่วันนะ
วันสามอาทิตย์ได้ครับ
สไตล์เรายังไงเข่าหรือฝีมือหรือว่ายังไง
เข่าครับ
เข่านะ ไปจ้องจอมนี่ก็น่าจะ
เตะขาต่อยหมัดครับ
เตะขาต่อยหมัดเราได้ความยาวความสูงน้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปีครับ
สามฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างแพ้กี่ไฟ
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
แพ้สองชนะหนึ่งล่าสุดแพ้ใคร
แพ้เพชรมนตรี
ที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่นะนะวันนี้ร่างกงร่างกายดีกว่ารอบที่แล้วไหม
ใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยครับ
ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับ
จอมบอลมหาชัยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ต่อยร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ
โรเวรอบนะเคยเจอกันยังตาต้าแจ็คนี่
ครับ ยังครับ
สูงนะ
ครับ
เห็นเห็นคลิปก็ไม่ก็เป็นมวยสไตล์ไง
มาก มวยเข่าครับ
ของเราประเภท
ก็ได้หมดครับ
ได้หมดศอกคมเตะขาปล่อยมาได้หมดซ้อมอยู่กับพี่บอลนะนะ
ครับผม
กี่วันนะ
ก็น่าจะหลายอาทิตย์อยู่ครับ
หลายอาทิตย์อยู่นะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆพอเช้ามาเป็นไงบ้างน้ำหนักนี่
ห้าสิบเจ็ดครับ ก็ผ่านแล้วครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ถือว่าเป็นมวยรอบจริงๆนะแม่เราเวทเราไม่น่าจะถึงร้อยยี่สิบเอ็ดนะ
เราครับเรามามามาแทนครับ
มาแทนด้วยนะเอาละ ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ชนะครับ
ชนะที่ไหนที่
ที่อตกครับ
แล้วก็ก่อนในสองไฟเป็นไงบ้าง
ก็สองไฟก็ต่อยบ้านนอกครับ ตอนนั้น
ทำร่างกายวันนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
ก็ปล่อยห้าสิบเจ็ดครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนครับทั่วประเทศนะ
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์แล้วก็ทุกๆคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค